สวัสดีค่ะแหม่มมาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการซานมาริโน by เดอะมาโคนี่นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นขนาด 40 ตารางวานะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว จอดรถหน้าบ้านได้ 2 คันนะคะ ถนนโครงการกว้าง 6 เมตรนะคะ รถเข้าออกสะดวกสบายนะคะ มี ระบบน้ำระบบไฟฟรีให้เลยนะคะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเทตอม่อนะคะ รอเซตตัวก็จะขึ้นคานนะคะ ทำคานรอเสาขึ้นมา นี่ช่างก็กำลัง เช็คแนวระดับ ตรวจสอบงานนะคะ การเทตอม่อนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบของการ เทตอม่อนะคะ โครงการซานมาริโน by เดอะมาโคนี่นะคะ บ้านเดี่ยว 40 กว่าตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว จอดรถหน้าบ้านได้ถึง 2 คันนะคะ เราก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าเราดำเนินการก่อสร้างไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้าสนใจสาย 13 ซอย 2 นิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ เข้าซอยมาแค่ 100 เมตรเท่านั้นจากถนน4เลนสาย 13 ซอย 2 นะคะ ก็จะพบกับโครงการซานมาริโน by เดอะมาโคนี่นะคะ บริหารงานโดยเดอะมาโคนี่ ลูกค้าที่กำลังมองหาลองมาดูตัวโครงสร้างการก่อสร้างดูนะคะ ช่วงไม่เกิน 2 เดือนก็สามารถยื่นกู้ธนาคารได้แล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็เตรียมเอกสารไว้ก่อนได้เลยนะคะสำหรับพนักงานบริษัทก็เตรียมสำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน สลิปเงินเดือน 3 เดือนล่าสุดนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือน สำเนาสมุดบัญชีเงินเดือนเข้าหน้าแรกนะคะ หนังสือรับรองเงินเดือน ใบเปลี่ยนชื่อนะคะ กรณีมีการเปลี่ยนชื่อ ถ้าสมรสจดทะเบียนก็ทะเบียนสมรสกับทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของคู่สมรสด้วยนะคะ แนบมาเอกสารไม่เยอะนะคะ ลูกค้า เท่านี้ลูกค้าก็จะทราบวงเงินในการกู้ว่าลูกค้าสามารถยื่นกู้ได้เท่าไหร่นะคะ ทางเราดำเนินการ คำนวณวงเงินในการยื่นกู้ให้ฟรีนะคะ เป็นการแบบว่า pre-approve ให้นะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะยื่นกู้จริงนะคะ ลองเช็คคุณสมบัติความสามารถได้เลย พอตอนบ้านเสร็จเราก็ยื่นจริงนะคะ ถ้าเกิดติดปัญหาอะไรทางเราก็จะช่วยวางแผนบริหารทางการเงินให้กับทางลูกค้านะคะ ว่าจะต้องวางแผนการเงินยังไง แก้ไขยังไงเพื่อให้สามารถยื่นกู้ซื้อบ้านได้นะคะ ตรงนี้ก็อยากแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย เราบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ในการคำนวณวงเงินให้กับลูกค้านะคะ ติดต่อผ่านช่องทางเพจ ซานมาริโนก็ได้ เพจบ้านมือสองเดอะมาโคนี่ก็ได้ หรือจะ Facebook ส่วนตัวของแหม่มมาโคนี่ก็ได้ หรือทางเว็บไซต์ของเราก็ได้นะคะ หรือจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ทางเราก็จะดำเนินการอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกวันนะคะ เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ เรามาเลือกซื้อบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ